กระติกรับกลางรายการแล้วเหตุให้ปิดข่าว ซึ่งในรายการโหนกระแสวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร และแขกรับเชิญมีปอ จ๊อบ กระติกและแซน ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับวันที่เกิดเหตุเรื่องกับแตงโมนิดา เกี่ยวกับประเด็นวินาทีที่ลงไปทำธุระ คุณปอกระติกยืนยันว่าไม่เห็นตอนที่แตงโมกำลังลงไป คนที่เห็นคือจ๊อบที่นั่งอยู่ และเห็นแตงโมเดินผ่านหน้าไป โดยแซนบอกว่าเขาบอกว่าขอทำธุระนะแซนก็นั่งเล่นมือถือไปเรื่อย ตอนเขานั่งจับเขาจับสองมือ แต่พอจะนั่งแซนไม่รู้ แต่พอเขาลุกแซนบอกขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็เซไปด้านซ้าย แล้วเขาก็เลยพลิกตกลงไปต่อหน้า แซมเอื้อมไม่ถึง ยืนยันว่าเขาทำ 100% เขาก็ตกลงไปต่อหน้าเลย ในความคิดแซนคิดว่ามันเป็นเรื่องของกายภาพของแต่ละคน ว่าจะทำธุระในชุดนี้ได้ไหม ไม่ควรตัดสิน โดยทางกระติกได้เปิดเผยแชทกับพี่คนหนึ่ง โดยมีการระบุข้อความว่า อย่าไปบอกใครนะว่าโมทำธุระ แค่บอกเจ้าหน้าที่ว่าตกเรือไปเฉยๆก็พอ โดยปอได้ค้านว่าไม่ได้ทำก็คือทำ ต้องพูดความจริง โดยกระติกบอกว่าสาเหตุดังกล่าวนั้น เพราะว่าโมเป็นนางเอก ไม่อยากให้เสียภาพพจน์ว่าไปทำแบบนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ